สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Nali and Toy นะคะ วันนี้นะคะ nali ก็จะมา review ของเล่นของ Rainbow High Salon นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ nali ทำไปตอนวันคริสต์มาสอะทุกคนก็ดูตรงลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ ไปกดไลค์ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นออ option เสริม option เสริมใช่ของตัวที่ nali review ไปตอนนั้นเลย แล้วทุกคนสามารถทำให้ตัวอื่นๆได้เหมือนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ของเล่นหน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ ข้างหลังเขาก็จะมีวิธีบอกแล้วก็นี่เลย ภาพเวลาเราทำจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็บอกอุปกรณ์มีกี่ชิ้นมีกี่อย่างนะคะ โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกันก่อนอ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ไงตัวที่เรา review ไปตอนนั้น ก็ใครยังไม่ดูก็ซ้ำนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะ ซึ่งขอบอกนะคะ ทุกคนแกะยากมาก เดี๋ยวพอแกะเสร็จเราไปเจอกันตอนนั้นได้เลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะอุปกรณ์ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น activator เหมือนคล้ายๆแบบเหมือนน้ำส้มสายชู แล้วก็เบกกิ้งโซดามาผสมกันมันจะเป็นฟองระเบิดนะฟูออกมาของเราก็จะฟูนะคะ แต่อันนี้แค่จะเป็นสีเป็นผงเลยนะ ใช่ ก็จะมีสิบซองทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆลิปกลอสเนาะ เอาไว้ทาผมได้ อันนี้จะเป็นช้อนนะ ช้อนยาวสีชมพูเอาไว้คนเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหวีให้ตุ๊กตานะ หวีผมให้เรียบๆนะ ก็สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นเป็นแปรงบรัชนะคะ เอาไว้น่าจะจุ่มใช่ไหม แล้วก็ทาสีผมให้มัน อันนี้ก็เป็นถ้วยผสมนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำยาเหมือนคล้ายๆฟองสบู่อะเนาะ ใช่ทุกคนก็มีสีห้าสีดังนี้เลย ชมพูส้มเขียวน้ำเงินแล้วก็ม่วงนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นฝักบัวของมันเขาก็จะมีที่ใส่ตรงนี้ให้ แล้วก็บีบน้ำจะออกมานะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ทุกคนให้ให้หมุนได้ ถ้าเราหมุนไปทางนี้ ตรงนี้เห็นไหมทุกคน ตรงนี้จะเปิดให้เราให้น้ำมันลงไปได้ แต่ถ้าเราปิดอย่างนี้ น้ำก็จะลงไปไม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เปิดออกมาจากด้านนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งให้ตุ๊กตาของเรานั่งนะคะ เขาก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ให้มันฐานมันเข้ากันล็อกปุ๊บอย่างนี้ค่ะ โอเคทุกคน nali ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนตื่นเต้นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะไปทำแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อน แล้วไปดูกันได้เลย ปิ้ว อันนี้ก็จะ เป็นตุ๊กตาของเราที่เราได้ซื้อมานะคะทุกคน ตัวนี้นะคะแล้วก็เพิ่งไปมัดผมมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไม่ต้องกังวลว่ามันจะยืนยังไง ทุกอย่างจะมีที่ตั้งอยู่แล้วเสมอไปทุกตัวเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวอันนี้นะคะเขาก็จะมีคู่มือหลายภาษาให้เราได้อ่านเลยนะคะ แล้วก็ต้องหาภาษาของเราเนาะซึ่งอันนี้นะ salon คือปัญหาคือของเรานะเขาจะมี อี เอ็น ตรงนี้เห็นว่ามันเป็นภาษาของเรานะ ใช่แล้ว แล้วก็เขาบอกว่านะทุกคน เขาใส่น้ำลงไป ซึ่งเราก็ใส่น้ำลงไปแล้ว เราก็ต้องปิดก่อนนะคะ เพราะเราต้องใส่ผงลงไปใช่ไหม จากนั้นเราก็เลือกสีพวกนี้เลยทุกคน เอาสีอะไรกันดี อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค สีม่วงก่อน แล้วก็ลืมบอกทุกคนเลย ก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราต้องแกะตรงนี้ก่อน แกะพลาสติกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลงไปได้ เดี๋ยวเราไปแกะพลาสติกกันก่อนเลยนะ โอเค โอเค อย่างที่เราบอกเราจะใช้สีม่วงก่อน ซึ่งเราก็แกะมาแล้ว เราก็จะต้องเท อือหือ เทลงไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราดีก็ อยากเก็บมันไปอีกนิดนึง เขาบอกให้เทเท่าไหร่อ่ะ นี่นะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ใส่ไป ว้าว ลองเทประมาณนี้ก่อน โอเค จากนั้นนะคะทุกคน เขาก็บอกว่าให้เราใส่ผงอันนี้ activator ไปสองสีเลยนะทุกคน งั้นเราเอาอันนี้ละกันนะ กับอันนี้ อึ๊บ สองอันนี้ สองสีนี้จะมีสีชมพูแล้วก็สีทองคำอ่ะมันเขียน แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ เพื่อจะได้ไม่กังวล มากมาย เผื่อมันหกนะคะทุกคน ก็ตัดไปเลย อ้าว อันนี้ทุกคน อันนี้เป็นสีส้ม เป็นสีส้ม เราตัดแล้วเป็นสีส้ม ไม่หอมเลย เหมือนกลิ่นกินน้ำมัน ใส่ลงไป ผมมันยังมีอีกอ่ะ มันเอาเท่านี้แล้วกันสีส้มเสร็จไปแล้ว ต่อไปสีชมพู ตัดไม่ได้ ว้าวโอ้ สีชมพูก็เสร็จไปแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนเขาก็บอกว่าให้เราคนจากนั้นก็ใส่น้ำลงไป คน ให้มันเป็นฟองแล้ว ตื่นเต้น โหสีสวยมากทุกคน เป็นสีชมพูพาสเทลนะ อืม คนเสร็จแล้ว ขอใช้ อันนี้ปาดลงไปหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องใส่เติมน้ำลงไปโอ้ขอเทนะ ฮะ โอเคพร้อมแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้เป็นฟองมากหรอกนะทุกคนแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าสำเร็จว้าวเป็นฟองแล้วทุกคน เป็นฟอง คนอาจจะเห็นไม่ชัดนะ <laughs> โหนดใส่มือ เป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทาให้ตุ๊กตากันเลยนะคะ น่าสนุกแน่นอน โอเค เขาก็บอกอย่างย้ำนะคะทำผมให้ตุ๊กตาและคนได้นะคะ เราก็จะทาตรงสีขาวๆนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราหวีก่อน ค่อยๆหวีนะคะ ตอนแรกผมมันจะแข็งมาก ทุกคนต้องค่อยๆหวีมัน ตอนแรกที่ซื้อมาเลย อันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวขอnaliดึงผมตุ๊กตามาก่อน นี่ทุกคนดึงมาแล้ว เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทากันเลย สีชมพูออกส้มๆเนาะ อย่าทาตรงหัวมากเกินไปเดี๋ยวล้างจะยากนะ ว้าว สวยมาก อือหือ อือหือ ไม่ล้มเลย นี่ทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมโอเค ทาทา นี่ทุกคนสวยไหม สวยเนาะเดี๋ยวเราจะทำสักอีกสีหนึ่งแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าสีอีกสีที่เรากำลังจะทำจะเป็นออกเป็นสีอะไรกันดี เดี๋ยวท้ายสุดเลย สวยมากทุกคน สวยมาก เหมือนเราไปร้านทำสีผมไปเลย สีนี้ก็สวยเนาะโอเคเขาบอกว่าทาของเราได้ nali ก็จะมาทาผมnaliบ้าง โอเคทาอันนี้ ตรงนี้ ทาไปปลาย ปุ๊บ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  เดิน มันก็พอทำได้นะ แต่สีมันไม่ใช่เหมือนตุ๊กตา เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ก็พอได้นะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากลองไปซื้อลองไปซื้อได้นะคะ แล้วก็ลองมาทาสีผมเผื่อทุกคนอาจจะผมเป็นสีขาวที่โตกันแล้วนะ โอเคทุกคนซึ่งรอบนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นสีชมพูนะเดี๋ยวมาดูรอบหน้านะแต่วันนี้นะต่อไปเรามาเอาสีอะไรกันดีทุกคน เอาอันนี้เนาะสีเขียวสีเขียวน่าจะคู่กันดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราเอาสีอันนี้ให้หมดแล้วก็ไปทำสีเขียวกันเลยค่ะไปยะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ทำสีชมพูซึ่งสวยมากๆผมน้องก็เป็นแบบนี้จ้องยังไม่แห้งนะคะขอตวัดมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ เรานะคะต่อไปเราก็จะมาทำสีอะไรก็ไม่รู้นะแต่เราจะใช้ขวดสีเขียวกันบ้างนะคะรอบนี้เดี๋ยวขอแยกผมออกมา รอบนี้ผมตรงนี้ ซึ่งเราก็ลืมให้น้องนั่งแล้วก็อย่าลืมลืมใช้ถ้วยผสมแต่เราก็ใส่สีชมพูที่เราใช้ไม่หมดแทนนะคะเอามาให้ตุ๊กตาราย <laughs> ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมด้วยอันนี้กันเลยนะคะ เขาก็บอกว่าเหมือนเดิมนะทุกคน ให้เราใส่ลงไปก่อนนะฮะ ปิดตรงนี้ก่อนนะอย่าลืม โอเค ได้แหละ ซึ่งแบบนิดเดียวก็เยอะแล้วอ่ะ ก็เหม็นนั่นเอง ต่อไปเราจะใช้สีม่วงบ้าง สีม่วงอ๋อแล้วก็สีฟ้านั่นเอง โอเคตัดกันเลยค่ะนี่คือวิธีตัดที่ง่ายของเรานะทุกคนnaliเพิ่งคิดได้ ตัดสองพร้อมกัน ไม่ต้องเปลืองเวลาเลย เฮ้ ว้าวเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็สีเขียวก็ไม่ได้ออกชมพูมากหรอกก็มีสีม่วงนิดนึง โอเค ใส่สีเลยผสมผสม อืม สีชมพูหมดแล้ว สีเขียว สีเขียวก็หมดแล้ว โอเคทุกคน จากนั้นเขาก็บอกให้ผสมนะ แล้วก็จะมาผสมกันเลยวู้ เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ สีเละอ่ะ เป็นความเป็นสีเนื้อเนื้อ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราทาผมเสร็จก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีชมพูแบบม่วงๆเนาะก็สวยมากๆเลยนะคะซึ่งเราก็จะรอค่ะรอให้สีแห้งจากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่ม glitter อันนี้ลงไปบนผมน้องนั่นเองแล้วดูกันว่าจะเป็นยังไงเราติดตามชมหลังจากผมน้องแห้งกันเลยค่ะ ชอบสีไหนมากกว่ากันก็จริงคอมเมนต์มาได้เลยนะคะnali ก็ชอบสองสีเลยนะแต่ว่าสีนี้มันออกแบบมันเรียกอะไรอะเละๆ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนสนุกมากมากเลยทุกคนก็ไปลองซื้อมาเล่นดูนะคะ nali ก็ดีใจมากที่ได้มา ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ให้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็คงต้องจบกันไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ อย่าลืมมีลิงก์ข้างบนตรงนี้ทุกคนไปดูคลิปที่ได้ review ตัวนี้ได้นะคะ และตอนนี้พวกเราก็ต้องตัวลาไปก่อนนะ เฮ้ย ขอตัวลาสิ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ท่านผู้ดู